สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องชัยยาคีบซิ่งเนาะค่ะ เอ่อ ก็จะมาเล่าถึงพวกพี่ๆที่ถามอยู่ในเมนต์อยู่ YouTube เด้อค่ะ ว่าคีบค่ายใด อันนี้ทางชัยยาคีบซิ่งนี่เพิ่นติดคีบมาจากร้านปัญญาประดิษฐ์ค่ะ อยู่อุดร ปัญญาประดิษฐ์จักรกลเนาะค่ะ กว่าจะพากันติดคีบได้นี่ศึกษาเดะค่ะ ศึกษาว่า เอ่อ คีบใส่กับตัวรถเรานี่มันส่ำใดส่ำใดถึงจะ ถึงจะ balance กันแหมค่ะ คีบนี่ติดตั้งแต่ พ.ศ. เอ่อ ค.ศ. สองพันสิบเก้าเนาะ ปีนี้ก็เท่าใด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จะยี่สิบสาม จะเข้าสามสี่ปีแล้วค่ะ อันนี้ชัยยาคีบซิ่งนี่เพิ่นก็จะคีบเองเนาะค่ะ คีบเอง ซ่อมเอง เนี่ยเพิ่นก็จะคีบค่ะ เพิ่นก็ เพิ่นก็จะบายรถเพิ่นเองล่ะค่ะ ติดคีบร้านนี้คือแบบว่าเพิ่นจะมาเอา เอ่อ เอารถมารับเอารถเราไปติดเลยเดะค่ะ แล้วมันโอเคซุอย่างแหมค่ะ จากที่เคย เคยที่เห็นมาเนาะ กว่าตุหนูจะพากันศึกษาได้เนี่ย ศึกษาว่าคีบเนี่ยมันเป็นจั่งใดจั่งใดนี่ คือแบบว่าเนี่ยค่ะ แขนมือเนี่ย มัน มัน balance กันเบิดเลยแหมค่ะ เราก็จะคีบใส่ ส่วนมากของหนูอะจะคีบใส่รถน้อยเนาะ รถน้อยจะเป็นรถหกล้อค่ะ รถหกล้อน้อย หนูมีสองคันก็จะพากันคีบ ส่วนน้อยค่ะ จะพากันรับคีบรอบ คีบรอบนอกแหมค่ะ เพราะว่าปกติมีแต่ มีแต่ เอ่อ ทางไร่เจ้าของแหมค่ะ มีแต่เฮ็ดของไร่เจ้าของ อันนี้ก็จะเป็นคีบอ้อยเจ้าของค่ะ รับงานทางนอกก็มีแหน่อยู่แต่ว่าทางชัยยาคีบซิ่งนี่บ่รับงานกลางคืนค่ะ กลางคืนพากันพักผ่อน จะออกงานแต่เช้าค่ะ ถ้าเกิดมี เอ่อ ลากยาวจั่งซี้ก็จะได้ฮอดประมาณทุ่มสองทุ่มสามทุ่มจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าจะบ่เฮ็ดงานยามกลางคืนก็จะพากันนอนเอาแรงเนาะ ตื่นเช้าจั่งพากันเฮ็ดใหม่ แล้วคีบเนี่ยมันกำได้ ถ้าเพิ่นกำคักคักได้ประมาณอยู่ เขาบอกว่าประมาณถึงสามร้อย สามร้อยกิโลบ่ อันนี้ซั้นใส่ห้าร้อยหกร้อยโลก็กำค่ะ ผู้คีบนี่ ผู้คีบเพิ่นคีบ เพิ่นมีแต่คีบแบบนั้นเนาะค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ฝากถึงพี่พี่ที่สอบถามเด้อค่ะ ถ้าสนใจก็ เอ่อ ค้นหาเฟซได้ค่ะ โรงงานปัญญาประดิษฐ์จักรกลอุดรธานีนะคะ ค่ะ มีหยังก็เข้าไปสอบถามเพิ่นเลยค่ะ อันนี้ของหนูนี่จะติดใส่รถ แอล สี่ เจ็ด เนาะค่ะ มันลงตัวไหมค่ะพี่ มันพอดีเลยค่ะ พู้นค่ะ เบิ่งเพิ่นกำโลดค่ะ คีบซิ่งของเรา กำเทื่อละเต็มกำ ถ้ารถน้อยนี่ประมาณสามกำ สี่ สี่ห้ากำนี่ล่ะค่ะก็เต็ม ค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องชัยยาคีบซิ่งเด้อค่ะ เราก็เอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ค่ะ ถ้าพี่พี่ท่านใดสนใจก็ เอ่อ อั่น ค้นหาตามที่หนูบอกเลยเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะ ช่อง YouTube ชัยยาคีบซิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ